Hi ทุกคนวาเนสซ่ามาแล้วค่ะ
ทีมงานทุกคนเตรียมพร้อมนางเอกมาแล้ว
นัด10 โมงคุณวาเนซ่ามา11 โมงครึ่งไม่ทราบว่าตอนขามารถติดหม้อแปลงระเบิดน้ำไม่ไหลไฟดับหรือว่า เป็นอะไรถึงได้มาสายขนาดนี้คะ
แหม พี่สแตมมันก็ต้องมีอุบิเหตุกันบ้างสิคะ เพราะว่าถ้าซ่าไม่ได้มาเนี่ย ยังไงกองก็ถ่ายไม่ได้อยู่ดีถ้าไม่มีวาเนสซ่า
ยังไงเนี่ยพี่ จะ11 โมงครึ่งอะนะ
ยังไงอะก็ต้องรอดิ
ขอโทษสแน็คด้วยนะคะที่ให้มารอ
ไม่เป็นไรค่ะ
โทรตามเออ
ไม่หลับอะ
โทรอีก โทรจนกว่าจะรับนั่นแหละ ตายกูเจ๊งวันเนี้ยกูเจ๊ง โอ้ย
Hi ทุกคนวาเนสซ่ามาแล้วค่ะ
ทีมงานทุกคนเตรียมพร้อมนางเอกมาแล้ว
นัด10 โมงคุณวาเนซ่ามา11 โมงครึ่งไม่ทราบว่าตอนขามารถติดหม้อแปลงระเบิดน้ำไม่ไหลไฟดับหรือว่า เป็นอะไรถึงได้มาสายขนาดนี้คะ
แหม พี่สแตมมันก็ต้องมีอุบิเหตุกันบ้างสิคะ เพราะว่าถ้าซ่าไม่ได้มาเนี่ย ยังไงกองก็ถ่ายไม่ได้อยู่ดีถ้าไม่มีวาเนสซ่า
อ่ะครับ เอาอย่างที่คุณวานเนซ่าว่าเลยนะครับ ยังไงผมขอให้คุณวานเนซ่าไปแต่งหน้าแต่งตัวให้พร้อมนะครับ เราจะได้เริ่มถ่ายกันเลย
Sure แต่ว่าซ่าขอสั่งกาแฟกินแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ได้กินกาแฟเนี่ยซ่าไม่มีแรง
แล้วแต่ศรัทธาเลยครับ
พี่
อะไร
ออกมานี่หน่อยดิ เออคุณสแน็คคะขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มานี่เลย นี่เลย
อะไร
ทำไมพี่ต้องยอมมันแบบนี้ด้วยวะ ปกติอะฉันไม่เห็นพี่อะยอมใครเลยนะ
พี่อยากยอมนะไง ใจจริงอยากจะด่าไตห่าอยู่แล้ว
ทำไมพี่ไม่ด่าสั่งสอนไปสักหนึ่งรอบอะ
ก็ไม่ได้ เรื่องนี้เราต้องง้อเขาจริงๆผู้ใหญ่เขากำชับมาว่าวานิซ่าเนี่ยต้องเป็นนางเอกให้ได้
ทำไม
ถ้าเป็นไม่ได้นะสปอนเซอร์เราจบเหแน่
อ๋อที่แท้ เป็นเด็กเฮีย
อืม
เฮ้ยถึงว่าทำตัวทุเรศขนาดนี้ สงสารก็แต่ นางฟ้าตัวน้อยๆของฉันอะ ทำตัวก็น่ารักน่ารักมาก็ก่อนเวลา น่าจะได้เล่นบทดีๆเด่นๆกับเขา
อืม
เสียดายอะ
งั้นก็ไปขอโทษเขาที่ทำให้เขาเสียเวลา
พี่นั่นแหละ
เรานั่นแหละ
พี่นั่นแหละไป
เรานั่นแหละไป
พี่อะไรไป
พูดนะพูดแทนพี่
พี่ เออต้องขอโทษน้องสแน็คด้วยนะคะที่ทำให้เสียเวลาแบบนี้
ไม่เป็นไรเลยค่ะหนูพอจะเข้าใจอยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง หนูชิวๆอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะที่เข้าใจพวกเรา น่ารักจริงๆนางฟ้าตัวน้อยของพี่
อ่ะ ต่อไปเป็นฉากสี่นะฉากนี้แก้วจะต้องทะเลาะกับพี่ไลอ่ะฮะแล้วเดี๋ยวมีการตบมีการ action เกิดขึ้นด้วยเราดูคิวให้ดีอย่าให้พลาด ผมมีผู้กำกับคิวมานี่วันเนี้ย
ครับ
อ่าดูด้วยนะอย่าให้พลาดอย่าให้เกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเลย โอเคไหม
ครับ
เออ
โอเคพี่
เออดี
แล้วผมขอเตรียมแยกกันตรงนี้
อ่ะไป
พี่บิ๊กคะแล้วพักทานข้าวกันเลยได้ไหมคะ
เฮ้ยเดี๋ยว พี่เอง เออ คือน้องวาเนซ่าครับเมื่อกี้เราเพิ่งให้น้องทานขนมไปเองนะครับ
ก็เมื่อกี้ขนมนี่คะมันไม่ใช่ข้าวอ่ะถ้าซ่าไม่ได้กินข้าวซ่าจะทำงานออกมาไม่ดีอะค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวพี่ว่าพี่ ไปเต็มเบรกให้เลยก็ได้ดีว่า
คุณวาเนซ่าคะอดทนอีกนิดนึงได้ไหมเดี๋ยวฉากนี้ก็ได้พักแล้วอ่ะ
ได้ งั้นถ่ายเลยก็ได้ค่ะพี่บิ๊กซ่าพร้อมแล้ว
งั้นทีมงานทุกคนพร้อมหน้าเซตไป มาพร้อมนะครับ
โอเคค่ะ
เอามาเคลียร์หน้าเซตพร้อมเลยมา ซีนที่4ฉากแก้วทะเลาะกับพี่ไลนะ5 4 3 2 action
นี่แกคิดจริงๆเหรอ ว่าฉันจะปล่อยให้แกอะรักกับคุณภพ
คุณพิไลค่ะแต่ว่าแก้วอธิบายได้นะคะเรื่องเนี้ย
แกจะมาอธิบายอะไรนางหน้าด้าน
เชี่ย พี่ไบร์ท
เออ
วาเนซ่าผิดคิวอ่ะพี่
กูเห็นแล้ว คัด ไปดู
โอ๊ย เป็นอะไรไหมคะ วาเนซ่าเล่นผิดคิวไปหน่อยค่ะเจ็บมากไหมพี่สแน็ค
ไม่เป็นไรค่ะไม่ได้เจ็บอะไรมากไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
โอ้โห
โอเค
แต่พี่ว่าหน้าน้องสแน็คแดงมากเลยนะคะ
เหรอคะ
ไปพักก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็ค่อยมา เข้าฉากใหม่
โอเคค่ะได้ได้
โอเคงั้นพักกอง30 นาทีครับไป กูเจ๊งวันเนี้ยเจ๊ง
เจ็บตรงไหนไหมคะน้องสแน็ค
ไม่เป็นไรค่ะพี่แตมสบายมากชิลๆเลยค่ะ
เดี๋ยวพาทานข้าวก่อนนะ
เจ็บมากไหมคะ ทราบเผลอ เล่นผิดคิวไปหน่อยอะค่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะแต่ว่า อย่าผิดคิวบ่อยก็แล้วกันนะคะ
ไม่ต้องห่วงหรอก คนอย่างฉันอะ ถ้าไม่โดนสั่งให้ทำอะไรอะก็ไม่ผิดพลาดหรอกค่ะ
แต่พี่ว่า คนที่ทำการบ้านมาดีอ่ะ เขาจะรู้นะว่าอันไหนไม่ควรพลาด เพราะว่ามันจะเป็นขี้ปากชาวบ้านเราได้นะ ว่าสวยแต่ไร้ความสามารถ
แหมพี่สแตมคะแค่สวยก็พอแล้วไหมคะ ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่อยากให้วาเลซ่าเล่นเป็นนางเอกของเรื่องนี้หรอก เขาจะไปคว้าเอากรวดเอาหินที่ไหนมาเล่นก็ได้
ถ้าเป็นพี่นะพี่ยอมเอาหินเอากรวดมาเล่นยังจะดีกว่าอีก ดีกว่าเอานางเอกหน้าตาสวยๆแต่มาทำงานก็สาย แถมยังทำงานให้คนอื่นเดินช้าไปอีก พี่ว่าเรื่องหน้าถ้าพี่เอากรวดมาเล่นน่ะ พี่ว่ามันก็ไม่แย่เนาะ
หรอคะ งั้นคราวหน้าเรื่องหน้าถ้าหากรวดมาเล่นได้แล้วอ่ะอย่าลืมเชิญการ์ดมาชวนซ่านะคะ แต่ จะมีวาสนาได้ทำไหมนะเพราะว่าเป็นแค่ผู้ช่วยผู้กำกับ
โอ้ยพี่แตมค่ะเราออกไปข้างนอกดีกว่า เผื่อพี่ใบเขามีบทจะบีบไปกันค่ะ
จ้า แม่นางเอกในชีวิตจริง ขอให้ได้เป็นนางเอกจริงๆกับเขาสักวันเถอะนะ
เดี๋ยวฉากนี้นะครับนางเอกอ่ะจะต้องนั่งทบทวนตัวเองนะฮะเพราะว่า พระเอกเนี่ยเขาเพิ่งบอกเรามาว่า เราอ่ะ จะต้อง ทบทวนตัวเองหน่อยกลับมาทบทวนตัวเองหน่อยอ่ะฮะ
ได้ค่ะ
เรื่องความคิด mindset การตัดสินใจ
โอเคค่ะ
นะครับ
ได้เลย
ได้
ใคร ใครเป็นคนเอาคลิปเสียงซ่าไปปล่อย
คลิปเสียง อ๋อ เป็นคลิปเสียงที่น้องวานิซ่าพูดจาดูถูกคนอื่นที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ นั่นแหละ แล้วใครเป็นคนทำ แกใช่ไหมพี่สแน็ค
เอ้ยใจเย็นสิครับน้องวานิซ่า ถ้าคลิปเสียงที่มันเป็นข่าวยังฉาวอยู่ไม่พอเนี่ย พี่ทำให้มันฉาวมากขึ้นกว่าเดิมได้อีกนะครับ ผมจะได้พาดข่าวคำโตๆเลยว่า อดีตนางเอก ดาวรุ่ง ทำร้ายร่างกายนางเอกคนใหม่
อดีตนางเอก นางเอกหน้าใหม่
อือฮึ
พี่ไบร์ทหมายความว่ายังไงอะคะ
ก็หมายความว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป น้องวานิซ่าก็ไม่ต้องมาที่นี่แล้วนะคะ เพราะว่า เราได้นางเอกคนใหม่แล้วค่ะ
นี่อย่าบอกนะว่า เอาพี่สแน็คมาเป็นนางเอกแทนซ่า like are you serious?
Yes.
ดีใจด้วยนะคะที่ไม่โง่จนเกินไปจนอ่านสถานการณ์ไม่ออก จะได้ไม่ต้องเสียเวลาส่งการ์ดเชิญไปอะค่ะ
บ้าไปแล้ว พี่ไบร์ทคะนี่ซ่าไม่ยอมนะ
แล้วไงอะครับ พี่ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่าเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจของผู้ใหญ่ ส่วน พี่ว่าน้องวาเนซ่าไม่ต้องถามซ้ำหรอกครับว่าตัวเองโดนปลดเพราะอะไรเดี๋ยวจะอายซ้ำซะเปล่าๆนะครับ
นี่มันแผนของพวกแกใช่ไหม ฉันก็ไม่อยากร่วมงานกับคนกระจอกอย่างพวกแกหรอก
โห ไม่อยากร่วมงานถึงขั้นยอมเอาตัวเข้าแลกเพื่อให้เป็นนางเอกเนี่ยมันก็แปลกๆนะครับน้องวาเนซ่า
โหยพี่ใบร่างทองเนี่ย สุดยอดว่ะ
เอ้ามันแน่นอนอยู่แล้วนี่ถ้ากูยังไม่ด่ามันนะเพราะบารมีเฮียคุ้มกะลาหัวมันไว้อยู่นะไม่งั้นนะมึงเอ้ย <laughs> ครับขอโทษทีครับ เออว่าแต่เรื่องคลิปเสียงเนี่ย
ฝีมือกูเองแหละ
โอ้ยมึงกูกับกูแล้ว
นี่ นี่ฝีมือพี่สแตมเหรอคะเนี่ย โอ้โห หนูคิดไว้แล้วเชียวแต่ว่าไม่กล้าถามแน่
ด่าพี่อะด่าได้นะแต่ด่าน้องสแน็คอะพี่ไม่ยอมหรอกบอกเลยสู้ตาย เป็นมวยนะเว้ย
แหมมันก็รักของมันนะเนาะ เออว่าแต่ เอาเวลาที่ไหนไปอัดคลิปเสียงนะ
เวลาที่ไหนอะหรอ อืม
หรอคะ งั้นคราวหน้าเรื่องหน้า ถ้าหากวดมาเล่นได้แล้วอ่ะ อย่าลืมเชิญการ์ดมาชวนซ่านะคะ แต่จะมีวาสนาได้ทำไหมนะ เพราะว่าเป็นแค่ผู้ช่วยผู้กำกับ
โอ้โหสมแล้วที่เป็นผู้ช่วยกู ละเอียดรอบคอบทุกเรื่องจริงเลยเออ
ไม่ได้หรอก คนอย่างนี้เนี่ยต้องโดนซะบ้าง ดัดสันดานซะหน่อยไปกองอื่นนะเขาเอื้อมกันหมดพี่
เออ
โหยโหดจังเลยนะคะพี่แตม แต่ว่า
นิ้วไหนลูกนิ้วไหน
นี่เอานิ้วโป้งไปเลย
เออ
สุดยอดเลยค่ะ
แหม น้องสแน็คเนี่ย น่ารักแบบเนี้ยเห็นไหมล่ะ นางเอกคนใหม่สวยปะ
อืมแหม <laughs> กระตือรือร้นผิดกับนางเอกคนเก่าลิบลับเลยนะมึงอะ
ว่าแต่พี่ ไปทำงานกันดีกว่า
เอ้าไปดิ
อยากถ่ายบทนางเอกใหม่จะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ได้เดี๋ยวพี่จัดให้ทุกคนเตรียมพร้อมนะฮะวันนี้เราจะเลิกกองกันตี 4ครับทุกคน <laughs> วู้ชอบนางเอกคนใหม่เว้ย
ตี 4เลยเหรอ